เอ้าได้เงินมาแค่ล้านเดียวเหรอเนี่ย แม่งเอ้ย
เดี๋ยวพักดี
ตอนนี้
มาแล้ว
มันติดตุดไปสักพักแล้วล่ะ
ไอรอนไอรอนแมน
เลย
ไอรอนแมนเรื่องตัวร้ายไปเนี่ยเหี้ย ไอรอนแมนเปิดไปแล้ว
มีคนชนไอรอนแมน
ไม่จะเกี่ยวทำไม
กำลังขึ้น ขับดีๆนะ แบบอย่าให้ตูดออก
กูรู้สึกว่าเหมือนไอรอนแมน
อย่าให้ตูดออกจากเส้นขาว
ชุดชุดไอรอนแมนกำลังจะพัง
ชุดไอรอนแมนควันขึ้นไอรอนแมนบินลัดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดับแล้วเครื่องกูดับไอ้สัส
เยอะเกิน
ไอรอนแมนหล่น
ดับค่ะ
ไอรอนแมนกำลังหล่น
อ้าว
จริงจริงจริง
ติด
หล่นแล
ติดติ้ดก่อน
ว
ติดแล้วติดแล้วไอรอนแมนติดแล้ว
อ้าวติดดิอ้าว
ตอนนี้ ตู้
จบไอรอนแมนนี้เหรอ
ศพ
อ่ะ
นะตายเกินไกลนะอย่าตายนะอย่าตายนะ
แล้วมึงคอหัวกูทำเหี้ยอะไร
ได้ละ
ไอ้เหี้ยกูจะยิงปืนกูจะยิงปืนข้างนอกไอ้เหี้ยแม่งมึงอยู่ข้างๆพอดีแล้วก็ตบโป๊ะ ตบดังโป๊ะไอ้เหี้ย เอาไปไปได้ได้คอนได้
เอ้า เสียงคนไล่ตบคนไปทั่ว
เลย
เฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี
ไอ้
มันไม่ปลอดภัยอีกแล้วเฮ้ยตก
สายเดียวกันนะ
โคตรแย่
อ่ะ
สายเดียวกันไง อยากให้เดียวกัน
กูได้แล้วกูได้
เอาไปละกูได้ตังค์ละ
คำพูดคำพูดที่เลือดออกเจ็บมากเลือดออกเจ็บมากทุกคน
อ้า เอ้ยอย่าสไลด์
นึกไปแล้ว
เฮ้ยกูเกิดไปบนรถอีกรอบนึง
เอ้ยแต่เราแต่เราไม่ได้อยู่บนรถเราไม่ได้อยู่บนรถเราไม่ได้อยู่บนรถรอด้วย
เดี๋ยว
เข้าแล้วเข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกมึงไป
ไอ้เหี้ยรถเหี้ยนี่มันยิงยากๆเลยทางฉลามเนี่ย
เอ้ยอย่า มาเสียว
แต่ รอบรอบนี้หมดแล้วนะรอบนี้หมดแล้วนะ
มาเสียวดีๆไม่
เอา เอา เอาในหลุดเลยเออมีคนไปเลย
เออไรเลยอ่ะ
ว่าทำไมนายไม่กระดิกเออเราเราลุงไดวิ่งไปนู่นแล้วลุงไดวิ่งไปนู่นแล้ว
ถึงในวิ่งหนีไปแล้ว
ดี
ลุงไดวิ่งหนีไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรไม่กู ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนายต้องเสียค่าข่าว
ไม่เสียไม่เสียหลุดเกมไปแล้วอืมตอนให้หลุดเกมไปแล้วรถมันก็เสียอยู่ดีอะ
เฮ้ย แป๊บ เฮ้ยอีบอท
ไอ้ลุงนายลุงนายแข็งแกร่งมากอ่ะ
แข็งแกร่งเลย
เลย
ไปเลย
ไม่เห็นแก่งเลยว่ะ
อ่ะ ไปฟังนู้นป่ะ
รอรอ
ฮะ
อืม ในเน็ตหลุด
เป็นไงบ้างเจอทรชนคนไฟลุกเข้าไป
ไอ้เหี้ยใช้กูมาใหม่ดิ
ได้แคปให้นายดูก่อน
เฮ้ยรอบนี้เราต้องเผารถเลย โอ้ย ไม่น่าใช่เราเผานะ น่าจะมันเผามากกว่ามันเผา
เหมือนเขา
ดูไปเกิด
โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเหี้ย
โคตรไก่
กำตามสนอง
เหี้ย
กำตามสนองเออ
ระเบิดเลย
ทำไมเอาปืนคอหัว ชนกูไม่ได้ผลซะแล้ว
เฮ้ย
อืมอืมอืม
โอ้ยมึงใครเนี่ย
หาเลย
อุ้ยโคตรเจ๋ง
โดนยิงตัวพูดเลย
กลับมา
แคปไปแล้ว
กูเดินผ่านเลย
เอ้ยเราได้อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยภู
เดินผ่านไปเลย
ภู
นะ อะไร
เฮ้ย what the fuck
เจอซิคคอมบวกซิคคอมเจอซิคคอมบวกซิคคอม
อะไรเมื่อกี้
ตัว
อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้
ตัวบินเลยรถจักรยานหายไปได้แล้ว
รอได้ยังไงวะ
รถจักรยานหายไปได้แล้วไม่รู้อ่ะ แคปไว้ก่อน
นั่นนั่นมันคุยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ถึง
เกือบหัวฟาดพื้นสองคนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
เอ
เลย
อเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันจริงๆมันกระโดดแล้ว เมื่อกี้มันกระโดดให้ผม
แน่นะ หมดคำพูดจริงๆอ่ะไอ้ยานี่พลาดอยู่อ่ะ แล้วไหนอ่ะรถรถครอบครัวไปเลย
เฮ้ยแล้วอะไรข้างบนนั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเห็นลุงบิว หาไม่เจอ
เจอลาเลโบ
เราก็ไปเกิดใหม่ อะ อ้าวเป็นไร
รถกู รถกู
เออ อย่าว่าแต่รถเครื่องบินก็ไปเด้อ
พังแล้วเหรอ
ฮะ
พังแล้วเหรอ
บินไม่ขึ้น เกี่ยวไม่เกี่ยวบินไม่ขึ้น แล้ว
รถกู
แล้วมันแล้วรถเป็นไรอะ
ไอ้ไอ้เสียแม่งขับทับรถกูไอ้เหี้ยพังเลยปั๊ม แหม
มันไปดูอ่ะเนี่ย
Just how I thought he'd be. I hope you can help us. Wang, let's go.
Yes, why not?
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไม่ตายตัวมันกระตุก เอ้า
Now you know. Now you know what the deal is. Now you know. Now you know what the deal is. Now you know. Now you know what the deal is. Now you know. Now you know what the deal is. Now you know. Now you know what the deal is. Now you know. Now you know what the deal is. I'm a
กูได้แล้วกูได้